เจอกันอีกแล้วนะ แค่ฉันกับนายไอตัวตลกใช่ไหมบลัสเตอร์งี่เง่าและตาสีฟ้านั่นควรจะเตรียมตัวให้พร้อมดีกว่านะ เพราะในไม่ช้า นี่คือชั่วโมงสุดท้าย อีกเพียงก้าวหนึ่งจนได้เวลาแล้ว แสดงความมุ่งมั่นของฉันในตัวเธอนั้นได้รับรู้ด้วยเวลาตายของเธอแล้ว มันเป็นของเธอกับเวลาอันแสนสุขแต่คนอย่างนายก็คงไม่เข้าใจ พวกเข้ามาและฆ่าฉันด้วยอาวุธเรียบหรูเริ่มเลยมันได้เวลาแล้ว มาเริ่มกันฉันคือศัตรูของเธอเข้ามาสิคะฉันในครั้งแน่นอนเธอทำได้ แต่ข้างในนั้นก็คงไม่มีทางจะหนีพ้นเธอนั้นในกับการต่อสู้มามาพอแล้ว แต่ฉันก็ยังคงกลับมาจากความตาย ให้ฉันชนะสิเธอหน้านี้ไม่ได้หรอก ยิ่งเจ็บปวดเท่าไรความสนุกยิ่งเพิ่มพูน ฉันก็แค่รำใหม่และหวนกลับมาอีกครั้งยิ่งพยายามเท่าไรฉันก็ยิ่งเร็วกว่าเธอ ฉันถูกสร้างจากอา อาอา รา อาอา รา อาอา ลา อาอา ลา อาอา ลา อาอา สิ่งที่ฉันได้ตัดสินใจทำลงไปนั้น คงไม่อาจจะย้อนคืนมา เพราะอย่างนั้นฉันจึงเลือกที่จะเล่นละครต่อไป ตัวฉันเองได้ทิ้งตอนจบแบบ happy ending แต่เรื่องราวที่เราเคยทำด้วยกันน่ะ มันเป็นเรื่องโกหกอยู่แล้วไม่ใช่หรอ <laughs> มันถึงจะจบแล้ว หยุดลงที่ตรงนี้ เธอเอาแต่พร่ำบอกหลายครั้งหวังจะให้ฉันนั้นได้เข้าใจ ถึงแม้ว่าจะรับรู้แต่ ฉันก็ไม่มีวันยอมแพ้ หรือเธอยังไม่รู้ความจริง ว่าเรื่องนี้นั้นมันเป็นเช่นไร เข้ามาสิคะฉันอีกครั้งแน่นอนเธอทำได้ แต่ข้างในนั้นก็คงไม่มีทางจะหนีพ้น คิดว่าฉันจะอยู่แต่เธอยังคงอดทนหรือ แต่ฉันจะฆ่าเธอด้วยความมุ่งมั่นของฉันเอง เธอรู้ว่าเพื่อนของเธอไม่มีวันกลับมาทำลายทุกสิ่งนั่นคือเหตุผลไง ฉันจะสู้ต่อไปและเธอจะต้องตายนั่นคือชะตากรรมของเธอ ฉันถูกสั่งจากอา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  รา อาอา รา อาอา I'm stronger than you ลา อาอา ลา อาอา ลา อาอา And I'm stronger than you. Ah, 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 ah. มาทำเรื่องนี้ให้มันจบกันสักที